นะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาทำ แตะ ปิ้ง แตะนะครับแตะย่างนะครับแตะย่างสำหรับถังสองร้อยลิตรนะครับ สำหรับถังย่างแบบตั้งนะครับ หรือ เตาเผานะครับ อันนี้ได้ทำทิ้งไว้นานแล้วนะครับก็ไปเจอมานะครับพอดีไม่ต้องได้ดัดใหม่นะครับ เลยใช้ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับก็ มีหลายเรื่องราวนะครับตั้งแต่มือถือมีปัญหานะครับ เลยต้องลบ คลิปต่างๆทิ้งเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ เลย ไม่มีเวลาด้วยนะครับก็เลย ต้อง เริ่มนะครับต้องทำใหม่หมดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ เพราะว่ามือถือมันมีเครื่องเดียวนะครับก็เลยต้องช้าหน่อย ก่อนนะครับวัดดูว่า ถังสองร้อยลิตรนะครับขนาดที่ดัดไว้นะครับ มันจะโอเคไหมนะครับ นะครับอยู่ถือว่าอยู่ในวงกลมนะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ตัด โดยประมาณไปก่อนนะครับเพราะว่าการทำแตะกลมนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับถ้าเรา ตัด เราเผื่อระยะไว้ก่อนนะครับหกสิบนะครับผมจะตัด ที่หกสิบนะครับ เดี๋ยวหลังจากตัด เสร็จนะครับผมก็เอามายอกนะครับเดี๋ยว พักนะครับ นะครับ หลังจากเราเชื่อมกลางเสร็จนะครับเพื่อยึดนะครับเราก็จะ วิธีการเชื่อมต่อไปนะครับเราก็จะเอาไว้ตรงกลาง เป็น ชิ้นต่อไป อ่ะนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ใช้งาน ใช้งานเองนะครับ ก็ทำ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเคาะก็ได้นะครับ ถ้าเราทำงาน ให้ นี่นะครับ ถ้าเราทำงานแบบให้ลูกค้านะครับ ก็จะต้องเก็บรายละเอียดนะครับ ต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แต่อันนี้เป็นใช้งานเองนะครับ นี่เห็นไหมรอยเชื่อมจะไม่มีนะครับ ให้เชื่อมด้านหลังหมดเลยนะครับสำหรับเชื่อมแตะนะครับ เวลาด้านบนเราก็จะไม่ไม่เชื่อมจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้จากตรงนี้ไปไหนนะครับ เราจะเชื่อมด้านหลังหมดเลยนะครับ
นี่ออกก่อนก่อน ดูสิ
โอเคใช้งาน
โอเคเดี๋ยวเอานี่ออก โยกนี่ออก
ต่อ
สะก็เดี๋ยวอยู่ภาคนี้กันเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เท่านี้นะครับสำหรับทำแตะ ปิ้งย่างนะครับของถังสองร้อยลิตรแบบตั้งนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปต่อๆไป